เธอเสมอหมดค่ะ
ค่ะ
อยากบอกรักเธอตะกร้าหัวเชื้อหน่อยอย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ ที่รักขอเพลงก็แค่เพียงเธอยิ้ม
ก็แค่เพียงเธอยิ้มจริงป่ะ
เมื่อคืนพี่หนุ่มไปพักโรงแรมที่หนูทำงานด้วยค่ะ
พี่หนุ่มพักกับใครคะช่องไหน
ทำให้ใจหวั่นไหว
เมื่อคืนพี่หนุ่มพักกับใครคะ
ยิ่งเธอสบสายตากับฉันที่ไร ละลายได้ทุก
ทาได้ค่ะ
นาที
ทาได้เลยค่ะ ทารักแร้ทาก้นได้เลยแต่โอเอามาทาตัวตัวก็เลยขาวกว่าหน้า
เธอนี่ช่างหอมหวา นฉันไม่เคยได้เจอจากใคร
หัวเชื้อมาแล้วนะคะหัวเชื้อตัวนี้เข้มข้นมาก
เลยสักที
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ก็เหมือนกับวัน
บูทผิวแบบเร่งด่วน
ดีๆที่ฉัน
เออฉันต้องไปทาแล้วมีคนทักว่าฉันคล้ำจากสวิตเซอร์แลนด์
นั้น
ฉันฉันใส่ขึ้นแล้ว พี่หนุ่มคือสเปคพี่โอเลยไหมคะ ก็คือชอบมาตั้งแต่ หมายถึงว่า ชอบเพลงนะคะ
ไม่ชอบความหล่อมั้งหรอ
ชอบเพลงมาตั้งแต่ คือช่วงนั้นเรายังเด็กอะเราชอบมาตั้งแต่ตอนอยู่มหนึ่งมสองนะคะ ฟังเพลงสมัยนั้น
โอ้ยพี่ดูแก่เนาะ แล้วไงอีกเล่าเล่าเล่าพี่ที่รักฟัง
ไม่เล่าค่ะเดี๋ยวเป็นข่าวไม่ชอบ
ไม่หมายถึงว่าชอบตั้งแต่เด็กใช่ไหม แก
ฝากบอกพี่หนุ่มหน่อยว่าพี่โชคดีจัง พี่รักเป็นคนฝากบอก
บอกว่าพี่พี่โชคดี พี่โชคดีที่มีที่ที่มีน้องเหรอ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
ถ้าทำไมพี่ตดยังไง
เฮ้ยเขาได้ยินนะน่ะ
ตดเงียบๆตดเงียบๆ
ได้ยินไหม เดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวเพิ่งพูดเขามันเสียงมันเข้าไมค์หรือเปล่า
เข้าจริงหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้ยินหรอก
สวยอย่างกับนางฟ้าพี่หนุ่มโคตรโชคดี
น้ำงามพลิ้งดังราวกับหงส์เหมือนดังโดนต้องมนต์เสน่ห์งวยงงลงไหล งามล้ำเหลือคำบรรยาย นางฟ้าจำแลงแสงกายให้ผู้ชายต้องหลง
พี่หนุ่มคือแมงมุม มืออยู่ไม่สุขเลย
อืมไม่ได้ใช้มือนะเนี่ย
วงการข้างรักพี่หนุ่มออกไม่ได้เลย
แล้วเดี๋ยวน้อง
โอ้
น้องน้องค่อยมาลา ไม่ต้องสุดค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยทำไมหล่อจังอ่ะ
ยังไม่เข้ากล้องเลย
<laughs>
โธ่เห็นแค่แขน สวัสดีครับ
คนที่ไม่ใช่แฟน
สวัสดีครับ
หล่อจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขายสิบปุกสุดท้ายครับ นิดเหลือ นิดเหลือกี่กระปุกครับผม
เก้าบ้านสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวครับจะได้นอนแล้วครับ วันนี้จะต้องไปเรียงโมเดลอีก
เก้าบ้านสุดท้าย
ขนโมเดลจากบ้านมาประมาณร้อยกว่าตัว ผู้ชายหุ่นดีมากนี่ก็บอกเลยแถมสครับให้คนนี้ไปเลยนะครับนิด
โชว์กล้ามดิโชว์กล้ามเฮ้ยทำไมมันอยู่ดีมันมีกล้ามขึ้นมา
เอ้า
ที่แขนอะ
ดูดูออกนี่ดูดูอกดูอกดูอกออกกำลังกายไง
มันไม่ได้อยู่ดีๆหรอกออกกำลังกายค่ะ
เอ้า แวะมาดูพี่หนุ่มไปนอนแล้วอ้าวสิบปุกสุดท้ายครับอ่ะเดี๋ยวจะให้คุณโอมา
หกบ้านสุดท้ายค่ะ
ล่ำลา
กด
เนาะ
กดเลยค่ะกดเลย
ล่ำลา
กางเกง
ค่ะ
หกกระปุกสุดท้าย
สวยจังเลยอะ
หกบ้านสุดท้ายค่ะ
พอพี่หนุ่มมากดสั่งเลยขอบพระคุณมากเลยครับ
เอ้า
กดสั่งเลยอ่าอ่าดูเฉยๆอ่ะขอบคุณ
น้ำตาจะไหล
ขอบคุณมากครับ
ทำไมกางเกงสวยจังเลยคะ
พี่ใช้สครับใช่ไหมคะใช้ครับใช้ทุกวันด้วยตอนนี้กำลังขัดมือเพราะว่า มือค่อนข้างจะหยาบอ่ะเขาเรียกอะไรมือแข็งอ่ะเพราะผมจับเหล็กอ่ะ
มือกระด้าง
เล่นฟิตเนสอ่ะแล้วพอไปจับคนดูคนดูก็จะบอก พี่หนุ่ม
โอ้พันแปดเลยอะ
มือมือแข็งอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับโอ้ผมคนไม่เคยเยอะผมไปแล้วนะครับผมโทษทีนะครับ อ่ะน้องเข้ามาไหม
โอ้ยเขารอซื้อหน่อไม้
เป็นหน่อไม้
สามบ้านสุดท้ายค่ะ
ไหนเข้ามาขอเพลงกันเต็มเลยทีนี้
อ่ะร้องเพลงไประหว่างสามบ้านสุดท้าย
เอฟซี จากสงขลาครับ งามล้ำดังลาวกับหง เหมือนดังโดนต้องมนมีคนบอกว่าไหนไหนพี่โอรอไปฉันไม่ให้เธอดูหรอก ช่องอ้าวหมดอันนี้เดี๋ยวผมไปเลยผมไปแล้วอ้าว
สองพันแล้ว นั่นไงเข้ามาขอเพลงพอเห็น
มีคนบอกแรงมาก
พอเห็นพอเห็นพอเห็นหน้าปุ๊บขอเพลงกันเลยจ้ะ
อ่าได้ได้เดี๋ยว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 ร้องเพลงให้ฟัง
หนูเคยไปจับมือพี่ที่เชียงใหม่
โอ้โหฟูเลยอ่ะ นี่ผมถมตั้งแต่เมื่อเช้านะ
หันข้างสิคะหล่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่อจังเลยอ่ะเฮ้ย
อ่ะ อ่านไว้แค่เนี้ย อืมเดี๋ยวก็เขาเอาไปทำข่าวกันอีก อ่ะมาเลยหนูเหมาเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เหมาเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณแทน น้องโอ๋ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ จะเพิ่งรีบไปหน้าใสขึ้นนะคะคุณหนุ่ม
ใช่พี่หน้าใสมาก อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
มา
แลบลิ้นทำไม
หนึ่งบ้านสุดท้ายค่ะมีเด้งกลับมา
มีสปาหนึ่งกระปุกไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังครับเนี่ยราคาดีมาก
มีเด้งกลับมาลูกค้าสองกระปุกสองร้อยสิบเก้าบาท
จากนอร์เวย์จากนอร์เวย์ เรากำลังคิดว่าจะไปนอร์เวย์กันอยู่นะ จะไปตามแสงเหนือเขาบอกไม่
ถ้าไปแล้วมารับได้ไหมคะ
อ่าเพราะว่าไม่มีรถ
<laughs>
นั่งสารมากเลย ราคาดีมากพี่หนุ่มมาบ่อยๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวให้น้องโอมาล่ำลา พี่หนุ่มกะลาตัวจริงหล่อมากคนนี้เอาสบู่ไปหกก้อนเลย
เป็นติ่งคู่นี้มากขอบคุณค่ะ กล้องมันเบลอไหมคะช่องหลัก
เอาให้แฟนขัดก่อนดีกว่าจะได้หล่อเหมือนพี่หนุ่ม
ช่องหลักหน้าน้องเบลอ
สวยเกิ นางฟ้า
แต่วันเนี้ยรู้สึกว่าความเบลอน้อยลงอย่าโปรดคิดถึงถึงคิดถึงเธอทุกวันได้ไหม คิดถึงเธอจนแทบขาดใจ
ลูกค้าสามบาทนะเอ้ยสามบ้านนะคะสาม
คิดถึงเธอเหลือเกินที่รั
สามบาท สามบาทว่าสั้นขายไปขายมาเหลือสามบาท
ก ยังรอตรงนี้รอแค่เธอคนเดียวเท่านั้น
กดเลยนะมีมีหลุดมานะคะเดี๋ยวจะแก้ราคาแล้วนะ
คิดถึงเธอทุกคืนและวัน
โอ๊ะหนึ่งบ้าน
คิดถึงเธอคิดถึง
อันนี้เป็นพี่หนุ่ม
จริงๆ
หนึ่งบ้านสุดท้ายกดเลยค่ะ
บอกว่าอันนี้เป็นพี่หนุ่มตัวปลอมแน่เลย เพราะพี่หนุ่มตัวจริงผิวคล้ำ
อืม
เออ
คิดไม่ทัน
หนูกับแฟนตอนนี้อยู่ไกลกัน ขอนาฬิกาคนรักกัน
ถ้าสมมติว่า นาฬิกาของคนรักกันเนี่ยเป็นเพลงที่น้องชอบที่สุดด้วย เพลงเนี้ยมันจะดีมากท่าน
เขาขอค่ะ เอา
ถ้าถ้าน้องเป็นคน
สงสารเขา
ไม่ไม่ถ้าน้องเป็นคนสื่อสารอารมณ์
สงสารเขาอย่า
เอาเนี่ยอยาก
ยาสระผมเหรอคะ ผมร่วงผมบางค่ะ อันนี้หมดแล้วเนาะ โอเค แก้ราคาได้เลย อ่ะ ยาสระผมต่อให้ค่ะ เพียงนาทีที่ต้องรอ
โอ้
เห็นไหมอ่ะ ให้พี่หนุ่มร้องแล้วกันเขากำลัง
ไม่น้องน้องร้องเลยเพราะแล้ว
เขากำลังอยู่ในช่วงแบบ คิดถึงแฟนอ่ะ
เพียงนาทีที่ต้องรอคอยรู้ไหมมันช่างยาวนาน นาฬิกาของคนรักกันช่างเดินช้า
เอายาสระผมไปใช้นะคะ
เพียงนาทีที่เราไกลห่างความคิดถึงก็เข้ามา
ผมจะได้ขึ้นเยอะๆดูผมโอดิ ผมขึ้นเต็มเลย
คิดถึงสัมผัสคิดถึงสายตาและคำว่ารัก
อะไรอ่ะ
หยุดร้องก่อน
จากเธอ
ตกใจเลยค่ะ
เพียงนาทีที่ต้องรอคอยรู้ไหมมันช่างยาวนาน นาฬิกาของคนรักกันช่างเดินช้า สำหรับน้องปุยฝ้ายที่คิดถึงแฟน เพียงนาทีที่เราไกลห่างความคิดถึงก็เข้ามา
หยุดดิ พี่หยุดก่อน
คิดถึงสัมผัส คิดถึงสายตาและคำว่ารั
ร้องหนักกว่าเดิม
กจากเธอ
หยุดหยุดหยุด ไม่คิดถึงเลยค่ะ
ให้พี่หนุ่มมาปิดท้ายให้พักผ่อนขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เจอกันประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งทุ่มสี่สิบประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าสองทุ่มน่าจะมีคูปองนะคะ
แต่นักดนตรีตามงานอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ น้ำนมไม่ได้เลิกขายค่ะ น้ำนมมาสิ้นเดือน ฝันดีนะคะ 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 เดี๋ยวให้พี่หนุ่มมาทิ้งท้ายให้
เมื่อโลกโหดร้ายจนไม่อยากฝืนเพื่อตื่นขึ้นมา ไม่อยากลืมตาไม่อยากรับรู้ถึงความเจ็บนี
เธอเอาตะกร้าออกเลยก็ได้นะ เอาตะกร้าออกเลย้ พอไม่ได้ถือสินค้าเดี๋ยวโดน
ต้องเดินต่อไปด้วยแรงที่เหลือแม้ว่าทรมานเต็มที่รู้แค่เพียงหัวใจดวงนี้
อ๋อไม่ต้องเอาออก
มันยังเต้นอยู่ ความรักเคยดีต่อหัวใจ
ไม่ต้องเอาออก
เคยนำทางให้ก้าวเดิน กลับต้องเผชิญกับความเจ็บช้ำดังมีกรีดย้ำห
พี่หนุ่มหล่อมากเสียงดีพี่หนุ่มหล่อค่ะพี่หนุ่มัขาวขึ้น
วใจ กัดฟันยอมรับความจริงในสิ่งที่ต้องเป็นไป สุดท้า
วันนี้พี่หนุ่มเซอร์ไพรส์มาก
ย ก็แค่ต้องหายใจ แล้วไปต่อ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกัน